เอางาใส่หลายๆจักหน่อย เพราะว่างาก็มีประโยชน์เนาะ สวัสดีค่ะ สบายดี มื้อนี้แม่บักปังก็จะมาเฮ็ดอาหารลาวเหนือเนาะพี่น้อง ซุปใบมันสำปะหลัง หรือใบผักมันต้น อันนี้ก็สิมาเอาแต่ใบอ่อนๆนี่พี่น้อง กับยอดอ่อนจั่งซี้ออก ใบแก่ก็บ่เอา ซุปใบมันสำปะหลังเป็นอาหารลาวเหนือพี่น้อง กินง่ายๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันจั่งบ่ค่อยเปลืองเงินเนาะ ใบมันสำปะหลังนี่ก็ปลูกง่ายเนาะ ได้กินทั้งใบกินทั้งหัวมันเนาะ บัดนี้ก็สิเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็สิเอามาต้ม ว่าน้ำมันร้อนจั่งซี้ก็เอาผักลงพี่น้อง ต้มจนเปื่อยพู้นล่ะพี่น้อง แม่นก็เอาฝาปิดไว้ ต้มให้เปื่อยๆล่ะพี่น้อง จับมันก่อนพี่น้องว่ามันเปื่อยบ่ เปื่อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิตักออกให้มันเย็นเนาะ อันนี้งาขาวก็สิเอาฝุ่นมันออก อันนี้ก็สิเอามาคั่วมัน คันคั่วโดนก็จะขมพี่น้อง มันจะขิว ส่ำนี้ก็พอแล้ว กลิ่นหอมๆละ งาคั่วหอมๆแล้วก็สิเอาไปปั่นให้มันมุ่นละเอียดเนาะ สิเอามาใส่ซุปผักพี่น้อง นี่ก็เอาขิงลงจักหน่อย กระเทียม กระเทียมสดพี่น้อง ขิงกับขิงสด เอาพริกสดเผา ก็ตำก็เอาเกลือใส่จักหน่อย มันจั่งครกบ่ลื่นเนาะ ตำให้ละเอียดประมาณส่ำนี้ล่ะ นี่เอาเครื่องที่ตำแล้วใส่ แล้วก็เอาเกลือใส่เพิ่มอีกจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันสิเค็มไป แล้วก็ผงชูรสใส่จักหน่อย ผักแพวใส่จักหน่อยพอได้มีกลิ่นหอม นี่ก็งาคั่ว ใส่หลายๆ เพราะว่างานี่ก็เป็นประโยชน์เนาะ นี่ก็มาคนให้เข้ากัน เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง อาหารลาวเหนือ กินง่ายๆ อาหารปลอดสารพี่น้อง แล้วใส่พริกเผาใส่แต่งให้มันน่ากินเนาะ กระเทียมสด ส่ำนี้แหละพี่น้อง ง่ายๆ เป็นอาหารพื้นบ้าน หากินง่ายๆ ปลูกก็ง่ายเนาะพี่น้อง ปลอดสาร มากินซุปใบมันสำปะหลังนำกันเด้อพี่น้อง กินง่ายๆ กินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง กินแบบนี้ล่ะค่อยประหยัดเนาะ หากินง่าย เอามือนี่แหละหยุมเอา พริกเผาสดๆ หอมงาคั่วพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ หากินง่ายๆ ประหยัดเนาะพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องแม่บักปังนี่เด้อ ขอบคุณค่ะ